สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวอีกค่ะพี่น้อง กินข้าวตากแดดนำคุณยายอีกค่ะ โอ้ย พี่น้อง มันหนาว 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 ข่อยสิอยู่ฮ่มเคิ่งหนึ่งพี่น้อง ข่อยสิอยู่ฮ่มเคิ่งหนึ่ง กินกับป่นปลาค่ะ ป่นปลา พุ้น อันนี้เผ็ด เผ็ดพี่น้อง ของยายนี่บ่เผ็ด ปิ้งปลาเข็งพร้อมค่ะ เอิ้นพี่น้องแหน่ยาย เอิ้นพี่น้องแหน่กินข้าวก็ได้ นั่งเอิ้นพี่น้องแหน่กินข้าวก็ได้
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็ผักค่ะ ผักลวก หมากกระเจี๊ยบก็มี หมากกระเจี๊ยบ ผักกาดซ้อม มีทุกผัก ผักกาดเห็ดก็มีค่ะพี่น้อง สองถ้วยค่ะพี่น้อง อันหนึ่งบ่เผ็ด อันนี้ก็หมากแข้งพี่น้อง ต้มหมากแข้ง มาแบบนี้ค่ะ โอ้ย ยับเข้ามา ข่อยก็ฮ้อน ยายก็หนาว ฮ้อนตะหนาบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ จวดๆ ค่ะ ฮ้อน บรรยากาศหนาวๆ ลมคักพี่น้อง มื้อนี้ลม เบิ่งผมยายนะ ปกติใส่โม่งนี่ มื้อนี้บ่ใส่โม่ง กินได้ดีก่อนพี่น้องเอ้ย กินได้ดี ปลาดุกป่นเป็นโตแล้วค่ะ ครับ ครับ เจ้าบ่กินบ่หมากกระเจี๊ยบนะยาย
เอ๊ะ อย่ากินนะ
หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบก็หน่วยแก่ค่ะ ไอ้ตัวหน่วยแก่ๆ ค่ะ หมากกระเจี๊ยบก็ได้ หน่วยอ่อนก็บ่มี หน่วยแก่
แลบๆ ซ้ำนี่ล่ะ
แก่พี่น้อง แก่ นี่หมากแข้งได้ยาย นี่หมากแข้ง อ่ะ หน่วยอ่อน
เอามา เดี๋ยวเอากินแล้วว่าตัวน้องหลัง
เออ ลวกผักให้ยายก่อน ลวกกันนะ ข่อยสิลวกให้นะ สิลวกให้อ่อนๆ ให้ ผักกาดซ้อมเขาก็ได้ ก้มซุ่มงุ้มนั่นน่ะ
เฮ้ย ไหนป้าใส่วะ
เป็นหยัง
ขี้ขวย
ขิวบ่ เอา บัดนี้ยาย เอา อ่อนๆ น่ะ ข่อยลวกให้ละ นั่นละ จับเอาโลด หักอีก โอ้ย อ่อนๆ หวานครับ หวานปะ ได้
บ่เนาะ
หวานแข็งค่ะ แข็งนะต้ม มื้อนี้กินผักลวกพี่น้อง บ่กินผักสด กินผักลวก